สวัสดีครับที่นี่ร้านกาแฟร็อก ช้าๆนะครับ นี่คือเจ้าของร้านครับ บรรยากาศร้านนะครับ น่ามานั่งครับ ขอโทษนะครับ เคยจะเปิดข้างหน้าใช่ไหมครับหรือไม่ใช่
ข้างข้างหน้าเป็นพี่สาวทำ แต่ผมไปเปิดร้าน
กาแฟตอนนั้นน่ะสักก่อน1ปี
1 ปีที่แล้วอะพี่สาว
พี่สาว ตัวเราเคยไปอยู่ข้างหน้าไหมครับ
เคยครับเคย
เคยตอนนั้นที่นี่เปิดหรือยังครับ
ยังครับ แต่ก่อนเป็นร้านที่ข้างหลังเป็นล้างรถมอไซค์
ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ผมอะเคยมาจอดรถแล้วก็จะสั่งกาแฟ แต่ทางนี้บอกว่ายังกำลังจะเปิดเร็วๆนี้ก็เลยยังไม่ได้กิน
โอ้
แต่สุดท้ายคือมาเปิดตรงนี้ถูกใช่ไหมครับ
ก็ อืมใช่ครับน่าจะใช่นะ
ใช่เนาะใช่นะใช่นะ
น่าจะใช่
เหมือนว่าเตรียมจะเปิดร้านกาแฟข้างหน้าเนี้ยแล้วผมก็มาจอดรถผมคิดว่าเปิดแล้ว
อืม
ครับ ทีนี้ทางคุณก็แจ้งว่าเออรออีกสักสัปดาห์หนึ่งหรือยังไงนี่แหละผมก็เลยยังไม่ได้ทานยังไม่ได้ลองนะครับ
ใช่ครับ อืม
ครับ
ว่า ข้างหน้าก็มีช่วงหนึ่งที่เปิดแล้วแบบ
ใช่เปิดนานเท่าไรครับตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้น ร้านข้างหน้าเปิดปีประมาณเกือบปีหนึ่ง
เกือบปีใช่ไหมแต่ตอนเปิดอะยังไม่ได้มาทานนะครับมีแต่ขับรถผ่านนะครับอืม
แต่ก็ในช่วงเวลาปีหนึ่งก็ไปขายตามร้านก๋วยเตี๋ยวไป ที่อื่นด้วยข้างหน้าก็ให้พี่สาวขาย
เหรอครับอืมๆๆๆ
ใช่
แรงบันดาลใจอันนี้มาจากอะไรอะครับเหมือนม่านใช่ไหมโรงละครเงี้ยเหรอ
ใช่ที่ ใช่ไม่ครับมันเป็นแบบ มันเป็นบ้าน
อ๋อ
ที่แบบอาศัยอยู่
อ๋อโอเคครับ
แต่มันเป็นแบบอยากปิดไว้ให้มันเป็น
โอเคครับอืม อื
พอปิดร้านก็เราก็จะเปิดม่านเป็นบ้านปกติ <laughs> ใช่ใช่
ม อ๋ออ๋อใช่ไหมๆโอเคครับอืมๆๆๆ กับยอดขายโอเคไหมครับพอใจไหมครับ
ก็พอใจนะครับ
จะไม่ได้ถามว่าเอ๊ะกี่แก้วเนาะเพียงแต่จะถามว่าพอใจกับยอดขายไหมครับ
พอใจนะครับ
กลุ่มลูกค้าเป็นยังไงมั่งครับ
คุณลูกค้าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงหมายถึงว่ามัน
อาจจะว่าเข้ามาเพราะเขารู้จักผ่านช่องทางไหนหรืออะไรอย่างงี้ครับหรือเขาติดใจในรสชาติกาแฟ
ผมว่ามันก็เขาก็บอกต่อกันมากกว่า
ใช่ไหมครับอ๋อ
เพราะว่าผมก็ไม่ได้เรื่องร้านก็ไม่ได้โปรโมต
ใช่ไหมครับ
ว่าร้านเปิดแล้วหรืออะไรเปิดเปิดแบบเงียบๆใช่ใช่ครับ
โอเค อ๋อ อ๋อโอเคอาจจะอยู่ที่บาริสตา
ครับ
ครับอืม
แต่ก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆส่วนมากก็
มาเรื่อยๆใช่ไหมครับอืมๆ
แปลกหน้าเสียส่วนใหญ่
อ๋อเหรอครับ <chuckles> อาอืมๆๆ
ใช่
อืม จำได้ว่าผมมาจอดรถแล้วก็จะสั่งกาแฟ จำเห็นแวบๆเนี่ยน่าจะใช่แล้วล่ะ
ใช่ไหมครับ
บอกว่ายังไม่ได้ผมยังไม่ได้เปิดอย่างเงี้ยครับอืม อย่าลืมนะครับเข้ามาทานลองดื่มกาแฟครับซอย โตเกียวแมรีนนะครับหลังตึกครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมครับ